โอกาสต่อจากนี้ไป ก็จะได้นำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นการปฏิสันถารแด่ท่านทั้งหลาย ในมงคลข้อที่สิบหก พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมจริยา หมายถึงการประพฤติธรรม ไม้จันทร์แม้แห้งยังไม่สิ้นกลิ่นหอม อ้อยแม้ถูกหีบก็ยังไม่สิ้นรสหวาน เกลือแม้ถูกสตุก็ยังไม่สิ้นรสเค็ม บัณฑิตแม้ตกทุกข์ยังไม่เลิกประพฤติธรรม การประพฤติธรรมนั้น คือการประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องและความดีงาม ทั้งปรับปรุงพฤติกรรมของตนให้ดีสมกับ ที่เกิดมาเป็นคน และให้มีความเที่ยงธรรม ไม่ลำเอียง เราจะเห็นได้ว่าการประพฤติธรรมนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ เป็นมงคลข้อที่สิบหก ก่อนมงคลข้อที่สิบเจ็ดและสิบแปด ก็คือข้อที่สิบเจ็ดนั่นก็คือการสงเคราะห์ญาติ และข้อที่สิบแปดคือการทำงานที่ไม่มีโทษ เหตุที่พระองค์ทรงวางลำดับมงคลว่าด้วยการประพฤติธรรมไว้ตรงนี้ ก็เพราะในการสงเคราะห์ญาติและการทำงานที่ไม่มีโทษ ซึ่งเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น เราจะต้องมีการทำงานติดต่อกับคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีอัธยาศัยต่างๆกันไป ถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีแล้ว โอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันก็มีมากมาย โอกาสที่จะทำให้งานเสียเพราะความ ไม่มีธรรมเช่นเดียวกัน ดังนั้น ก่อนทำงานเพื่อส่วนรวม จะต้องประพฤติธรรม เพื่อเป็นการปรับปรุงตนให้พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม อย่างผาสุก ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและผู้อื่น ซึ่งได้แก่การประพฤติตนสองลักษณะควบคู่กันไป ได้แก่ หนึ่ง ประพฤติเป็นธรรม สอง ประพฤติตามธรรม ประพฤติเป็นธรรมนั้น คือมีความเที่ยงธรรม เป็นความถูกต้องและความดีงาม ความมั่นคงและความ สงบเรียบร้อยของสังคมนั้น ขึ้นอยู่กับหลักธรรมอย่างหนึ่งคือความเป็นธรรม สังคมใดก็ตาม แม้จะมีข้าวปลาอาหาร สมบูรณ์มั่งคั่งบริบูรณ์ แต่ขาดความเป็นธรรมแล้ว เสียอย่างเดียวสังคมนั้น ก็จะมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย ความเป็นธรรม คือการกระทำที่ชอบ ด้วยเหตุผล เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกหนทุกแห่ง มีบางคนเข้าใจว่า ความเป็นธรรมคือความยุติธรรมเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นผู้ให้ ตนเป็นผู้รับ ความเข้าใจเช่นนี้ผิด อันที่จริงแล้ว ความเป็นธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องให้แก่กันและกัน เราจึงต้องฝึกฝนตนเองให้เป็นคนที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างชอบด้วยเหตุผล มีความเป็นธรรมไม่ลำเอียงเพราะคติ ประพฤติตามธรรม คือการประพฤติปฏิบัติตนตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระที่พระองค์ได้สั่งสอนเอาไว้ แล้วนำมาฝึกอบรมตนเองให้มีคุณธรรมในตัวสูงยิ่งขึ้น ขึ้นไปตามลำดับได้แก่การปฏิบัติหลัก กุศลกรรมบถสิบประการอันมีปาณาติบาตเป็นต้น บุคคลใดไม่ละเมิดความยุติธรรม เพราะความรักความชัง ความโง่เขลาและความกลัว ยศของผู้นั้น ย่อมเด่นดุจดวงพระจันทร์เปล่งสว่างไสวในข้างขึ้นทุกค่ำคืน เพราะเหตุนั้นแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ตรัส มงคลข้อที่สิบหกเอาไว้ว่า การประพฤติธรรมนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธ
ธุุ